วิธีการใช้งานเครื่องเตือนภัยน้ำท่วมผ่าน Line Notify ขั้นตอนแรกจะเปิดสวิตช์ไฟ จากนั้นเราจะทำการทดลองการวัดระยะของน้ำ พอน้ำสูงขึ้นตามเกณฑ์ที่เรากำหนดไว้ มันจะส่งเสียงไปยังลำโพง และจะส่งข้อความไปทางไลน์ พอน้ำเริ่มลด เสียงก็จะเริ่มหายไป ขั้นตอนการประกอบและเดินสาย สำหรับใครที่อยากทำเครื่องเตือนภัยน้ำท่วมผ่านไลน์แบบเรา สามารถต่อสายได้ตามในคลิปเลยนะคะ ส่วนนี้จะเป็นภาพรวมของเครื่องเตือนภัยน้ำท่วมผ่านไลน์นะคะ ข้างในของเราก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ทุกคนสามารถต่อตามในคลิปได้เลยนะคะ